คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในโลกกี่ลูก และประเทศใดบ้างที่ครอบครองมัน ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมด ประเทศที่ครอบครองและประวัติการทดสอบนิวเคลียร์ทั่วโลก มาเริ่มกันเลย ขีดขีดขีดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดในโลก ณ ต้นปี 2025 มีอาวุธนิวเคลียร์ประมาณ 12,331 ลูกทั่วโลก โดยประมาณ 9,604 ลูกอยู่ในคลังทหารที่พร้อมใช้งาน ส่วนที่เหลืออยู่ในระหว่างการรื้อถอน ขีดขีดขีด รัสเซีย อาวุธทั้งหมด 5,449 ลูก อยู่ในคลังทหาร 4,299 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1949 เซมิปาลาตินอสอ คาซัคสถาน สถานที่ทดสอบ ส่วนใหญ่ในยุคโซเวียตที่ไซต์ทดสอบเซมิปาลาตินอสอ ขีดขีดขีด สหรัฐอเมริกา อาวุธทั้งหมด 5,277 ลูก อยู่ในคลังทหาร 3,700 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1945 นิวเม็กซิโก สถานที่ทดสอบ นิวเม็กซิโก เนวาดา หมู่เกาะแปซิฟิก อลาสกา ขีดขีดขีด จีน อาวุธทั้งหมด 600 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1964 หอลอบนู สถานที่ทดสอบ ไซต์หอลอบนู ขีดขีดขีด ฝรั่งเศส อาวุธทั้งหมด 290 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1960 เรกาน แอลจีเรีย สถานที่ทดสอบ แอลจีเรียและเกาะมูรูโรอาในแปซิฟิกใต้ ขีดขีดขีด สหราชอาณาจักร อาวุธทั้งหมด 225 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1952 หมู่เกาะมอนเตเบลโล ออสเตรเลีย สถานที่ทดสอบ ออสเตรเลียและจุดต่างๆ ในแปซิฟิก ขีดขีดขีด อินเดีย อาวุธทั้งหมด 180 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1974 โปครัน ราชสถาน สถานที่ทดสอบ สนามทดสอบโปครัน ขีดขีดขีด ปากีสถาน อาวุธทั้งหมด 170 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 1998 เขาชากาย บาลูจิสถาน สถานที่ทดสอบ ภูเขาชากาย ขีดขีดขีด อิสราเอล คาดว่ามีอาวุธประมาณ 90 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ไม่ได้รับการยืนยัน สถานที่ทดสอบ ไม่เปิดเผยทางการอิสราเอลมีนโยบายไม่ยืนยันหรือปฏิเสธ ขีดขีดขีด เกาหลีเหนือ อาวุธทั้งหมด 50 ลูก การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรก ปี 2006 พุงเกรี สถานที่ทดสอบ ไซต์พุงเกรี ขีดขีดขีด สรุปตาราง สามารถใส่กราฟิกหรือแอนิเมชันในวิดีโอ ขีดขีดขีด บทสรุป แทนที่จำนวนอาวุธนิวเคลียร์จะลดลง กลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือภัยคุกคามต่อสันติภาพโลก เราจำเป็นต้องตระหนักและสนับสนุนการลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างจริงจัง ขีดขีดขีด ปิดท้าย หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และบอกเราว่าคุณอยากให้เราทำเนื้อหาเรื่องอะไรต่อไป ขอบคุณที่รับชม